รอบรู้สู้โรควันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับโรคเส้นเลือดในสมอง โรคเส้นเลือดในสมองเนี่ยมีออกมาเป็นสามรูปแบบคือเส้นเลือดตีบ เส้นเลือดแตก และเส้นเลือดตัน นะ คือที่อาการหนักที่สุดคือเส้นเลือดในสมองมันแตกนะฮะ แล้วก็ตันนี่ก็ รองลงมาแล้วก็ตีบ ก็รองลงไปอีก อาการเส้นเลือดในสมองที่ตีบ ตันแล้วก็แตกเนี่ยนะ ก็เกิดขึ้นจากส่วนใหญ่ก็มาจากโรคเบาหวานพวกที่มีไขมันสูงในเลือดไตรกลีเซอไรด์และไขมันโล แอล ดี แอล สูงเนี่ยก็ทำให้ไขมันนี่ไปเกาะแล้วก็จะมีเกล็ดเลือดมาจับมีแคลเซียมมาจับมันก็จะตัน ถ้าเป็นที่หัวใจหัวใจก็วายถ้าเป็นที่สมอง เหล่านี้ก็เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีก็เส้นเลือดเป็นอย่างนั้นก็ทำให้เซลล์สมองตาย ดังนั้นอาการที่ออกมาเนี่ย ถ้าเป็นหนักๆมากๆก็ออกมาเป็นรูปแบบพิการเป็นอัมพาตครึ่งซีกหรือว่าอาจจะเป็น แค่อัมพาตแขนขาอย่างเดียวหน้าไม่เป็น เป็นได้หมดว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนนะฮะ ว่าเส้นเลือดตรงนั้นตีบตันแตกตรงไหนก็ทำให้เซลล์สมองตรงนั้นตายแล้วก็ออกเป็นอาการหน้าอ่อนแรง มุมปากตกปิดตาไม่ได้อันนี้อันที่หนึ่งสองแขนขาอ่อนแรงชาหรือว่าเป็นข้างเดียวหรือเป็นสองข้างสามพูดไม่ชัดพูดไม่ออกนึกคำพูดไม่ออกควบคุมการพูดไม่ได้เพราะสมองตรงนั้นตาย สี่มองไม่เห็นเห็นภาพซ้อนเห็นภาพครึ่งเดียว ห้า อาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงฉับพลันเฉียบพลันส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีอาการมาแบบอันใดหนึ่งนะ คนไข้ที่มาก็มักจะปนๆกันเช่นปวดหัวมากแล้วก็เสียการมองเห็นปวดมาก แขนขาอ่อนแรง หรือว่าหน้าตาอ่อนแรงแล้วแขนขาอ่อนแรงด้วย มักจะมาหลายๆอาการด้วยกันมากกว่าหนึ่งอาการเพราะฉะนั้นถ้าใครที่บ้านท่านมีอาการนี้ท่านจะต้องทำการทดสอบเขา โดยให้เขาหลับตาแล้วยกแขนขึ้นสองข้างแล้วหลับตานะถ้าข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรงมันจะตกครับหรือว่าเอามือให้เขากำแล้วดึงดูสองข้างให้เขาสู้กับเรา หรือว่าให้เขาจับนิ้วเราดึง ให้รู้ว่าเขากำแน่นไม่แน่นทั้งสองข้างให้เขายิงฟันมุมปากตกหรือเปล่า ถ้าญาติท่าน มีอาการดังกล่าว รีบพาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดอย่ารอช้านะครับเพราะว่าถ้าไปทันเวลา อาการพิการก็จะเป็นน้อยเพราะว่า เซลล์มันจะฟื้นตัวได้ถ้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าสิ้นหวังนะคนที่เป็นโรคนี้ ท่านอาจจะกลับมาเดินได้ อาจจะมาพูดได้ มาชีวิตเป็นปกติได้ ถ้าท่านขยันในการทำกายภาพบำบัด ตามที่นักกายภาพบำบัดและหมอแนะนำให้ทำ ทำบ่อยๆ แล้วท่านจะกลับมาเป็นปกติไม่มากก็น้อยได้นะครับ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุด ถ้ามีอาการรีบไปพบแพทย์ ถ้าเป็นแล้วก็ต้องรีบไปรักษา แล้วก็หลังจากรักษาแล้วถ้าไม่หายท่านก็อย่าน้อยใจ ท่านต้องสู้ทำกายภาพบำบัดแล้วท่านจะมากลับมาใช้ชีวิตเป็นช่วยเหลือตัวเองเป็นปกติได้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป